สวัสดีครับผมกระติ๊บนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โตโยต้าเจริญค้าราชบุรีครับวันนี้เราจะพามาแนะนำให้รู้จักกับทางศูนย์ซ่อมตัวถังและสีกันครับ สำหรับลูกค้าที่นำรถเข้ามาใช้บริการเราจะมีพี่ๆเจ้าที่นะครับนะคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาครับ เรามีห้องพักรับรองลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้นั่งรอในระหว่างนำรถเข้าซ่อมครับ เมื่อลูกค้านำรถเข้ามาจอดซ่อมเรียบร้อยแล้วรถลูกค้าจะเข้ามาสู่ขบวนการถอดชิ้นส่วนอะไหล่เพื่อนำไปจัดซ่อมครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับนำรถเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับเรายังมีช่างผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือที่ได้มาตรฐานจากทางโตโยต้าในการซ่อมรถของท่านด้วยนะครับ เรามีห้องพ่นและอบสีที่ได้มาตรฐานจากทางโตโยต้าเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รับการซ่อมที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน เป็นไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนะสามารถติดต่อที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเข้ามาที่ศูนย์บริการนะครับศูนย์บริการเราตั้งอยู่ด้านหลังของโชว์รูมโตโยต้าชัวร์เจริญค้าสาขาหนองอ้อนะครับสำหรับวันนี้กระติ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ